เชื่อไหมว่ามองขึ้นไปบนฟ้าปุ๊บเสาไฟฟ้าแรงสูงอะใหญ่มากแล้วอยู่ตรงที่ดินนั้นแล้วไม่มีใครบอกผมจริงๆแล้วอะมีนายทุนโดนแบบนี้เยอะแต่คือโชคดีที่ผมแบบผมไม่โง่ไงแค่นั้นเองคือบางคนอาจจะหาว่าผมแบบเอ้ยมึงก็ไม่ยอมตรวจตั้งแต่แรกก็ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่คืออยากจะบอกเลยนะว่าในนั้นมันไม่มีเขียนจริงๆและประเมินโป่งนี่น่ากลัว
มาสัมภาษณ์คุณเจมส์นะคะ นักลงทุน Land for loan ของเราที่ลงทุนไปแล้วแบบโอ้โหตั้งแต่แรกๆนะคะ10กว่าโฉนดละแล้ววันนี้ก็มาลงทุนเพิ่มอีก5โฉนดไหนๆมา ก็แวะถามเลยว่าทำไมถึงลงทุนกับที่ Land for loan ต่อเนื่องขนาดนี้คะ
อย่างที่บอกครับคือผมลงทุนกับ Land for loan เนาะที่ผมมั่นใจเลยก็คือไม่โป่งชัดเจนราคาตามจริงผมอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างมีนายหน้าส่งมาหาผมเนี่ยหลายทรัพย์มากและคือมีทรัพย์หนึ่งที่เป็นทรัพย์ราคาหลัก20ล้านเนาะทีเนี้ยผมไปดูหน้างานจริงเฮ้ยอันเนี้ยมันแค่10ล้านได้ปะจริงๆมันควรจะแค่10ล้านนะแล้วที่ผมต้องลงทุนจริงๆอ่ะคือแค่5ล้านไม่ใช่ผมต้องลงทุน10ล้านนี่มันเหมือนหลอกกันอ่ะคือโชคดีเฉยๆมั้งผมอยู่ในวงการที่แบบก่อสร้างมาอย่างเงี้ย10ปีผมเลยดูออกว่าราคาจริงๆตรงเนี้ยมันคือยังไงบางคนมันสนใจแค่แบบราคามันดูสูงมันคงเอาแค่ค่าคอมมิชชั่นมั้งแต่ไม่ใช่ที่ Land for loan นะ
หมายถึงว่านายหน้าคนนั้นน่ะเขาก็ส่งเคสมาให้แล้วก็กะว่าจะได้ค่าคอมไป
นายหน้าคนนั้นน่ะ ใช่ ใช่กะจะเอาแค่ค่าคอมกะจะฟันแค่ค่าคอมไม่ได้สนใจผมจริงๆแล้วมีนายทุนโดนแบบนี้เยอะแต่คือโชคดีที่ผมแบบผมไม่โง่ไงแค่นั้นเองคือไม่งั้นน่ะเกิดลงทุนกับนายหน้าเจ้านั้นไปจริงๆคือผมจะติดดอยอ่ะคือการติดดอยในวงการนี้มันแบบมันดอยนานมันดอยไปเลยนะซึ่งการลงทุนแล้วการติดดอยคือมันใครก็รู้ว่ามันแย่คือการจะลงทุนอ่ะคุณก็ต้องมีเอ๊ะมีเอออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอเล่มประเมิน
เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกว่า อืม อืม
Land for loan เฮ้ยที่เนี่ย Land for loan ไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม
ผมก็เลยมั่นใจแล้วก็เลือกลงทุนกับที่นี่ครับ
มีเคสหนึ่งที่คุณเจมส์เคยไปดูหน้างานเพราะว่ามีนายหน้าแนะนำไป
คือตอนนั้นนะครับเอเจนต์ก็ส่งทรัพย์มาอย่างเงี้ยแหละแพลตฟอร์มหนึ่งในนั้นก็ดูสวยงามดูแบบทุกอย่างดูดีไปหมดผมเกิดเอะใจนิดนึงผมเลยจะลงทุนเนาะก็เลยต้องไปดูหน้างานจริงหน่อยเชื่อไหมว่ามองขึ้นไปบนฟ้าปุ๊บเสาไฟฟ้าแรงสูงอ่ะใหญ่มากแล้วอยู่ตรงที่ดินนั้นแล้วไม่มีใครบอกผมเฮ้ยคือมันน่าหงุดหงิดนะคุณจะทำอาชีพเนี้ยคุณควรจริงใจกับผู้ลงทุนหรือเปล่าเฮ้ยแล้วใครจะอยู่ลงทุนกับคุณนะคือถ้าคุณไม่จริงใจกับคนลงทุนแล้วคนลงทุนที่ไหนเขาจะเอาคุณนึกออกใช่ไหมครับ
โชคดีมากเลยนะที่คุณเจมส์ดูเป็น
ใช่ แล้วคือประเด็นคือที่หงุดหงิดมากวันนั้นคือผมมาเสียเวลาทั้งที่ไปดูทั้งที่นู่นนี่นั่นคือบางคนอาจจะหาว่าผมแบบเอ้ยมึงก็ไม่ยอมตรวจตั้งแต่แรกก็ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่คืออยากจะบอกเลยนะว่าในนั้นมันไม่มีเขียนจริงๆแต่อันนี้ก็กลายเป็นความเสี่ยงเราสูงขึ้นมาเยอะมากๆและประเมินโป่งนี่น่ากลัวแต่โชคดีผมเลือกลงทุนกับที่ Land for loan อ่ะคือในของ Land for loan อ่ะเขาบอกหมดทุกอย่างจากเล่มหรือว่าจากอะไรที่ดูมาคือมันไม่โป่งแล้วผมก็ไปดูหน้างานก็คือเป็นแบบตามที่เขาบอกจริงๆผมเลยมีความรู้สึกว่าถ้าผมจะลงทุนวงการเนี้ยผมขอเลือก Land for loan ดีกว่าผมอยากให้ ทุกคนนะคิดว่าการลงทุนนะไม่ใช่แค่เราเอาเงินไปลงทุนกับใครก็ได้ ผมอยากให้ทุกคนคิดว่าเราเอาเงินไปลงทุนกับคนที่เป็น partner ของเราจริงๆ คนที่คอยช่วยเรา คนที่คอยแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยมันมีความเสี่ยงแบบนี้นะเขาคัดความเสี่ยงให้เราดีกว่า ดีกว่าไปลงทุนกับใครก็ไม่รู้ที่แบบเอาแค่ค่าคอมอะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าผมแค่โชคดีที่อยู่ในวงการก่อสร้างมาแล้วดูออก แล้วผมก็โชคดีที่เจอคุณแพรริน
ขอบคุณคุณเจมส์มากนะคะ ที่ลงทุนกับ Land for loan มาต่อเนื่อง ตอนนี้ก็ยังยืนหยัดลงทุนกับ Land for loan ของเราต่อเนื่องเข้าปีที่ 3 แล้ว
ครับ
ก็ขอ3คำนิดนึงสำหรับบริการกับที่ Land for loan ค่ะ
แนะนำ Land for Loan ครับ มั่นใจปลอดภัยผมลงทุนมา 3 ปีแล้วครับ